สวัสดีครับ นี่คือรายการมืออาชีพเรื่องรถ Presented by Auto1 เป็นรายการสำหรับช่างมืออาชีพและผู้ที่สนใจในเรื่องรถแบบเจาะจง เมื่อ EP ก่อน EP ที่แล้วนะครับ เราได้พูดถึงในเรื่องของ การแบ่งประเภทของดอกยางนะครับ แล้วก็เรื่องของ การใช้งานนะครับ คราวนี้ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะเคยเห็นสัญลักษณ์ต่างๆ บนแก้มยางนะครับ แล้วก็เกิดความสงสัยนะครับว่าเขาออกแบบมาเพื่อความสวยงามหรือเปล่า หรือมันมีนัยยะสำคัญอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาคุยในเรื่องของสัญลักษณ์ต่างๆ บนแก้มยางที่เราควรจะรู้เอาไว้นะครับ ก่อนอื่นเริ่มต้นนะครับ ผมขอยกตัวอย่างไซส์ยาง 1 ไซส์ขึ้นมาก่อนนะครับ อย่างเช่น 185/60 R15 84H ทุกท่านสามารถจะดูยางของตัวเองได้นะครับ ที่แก้มยางนะครับ อย่างไซส์ที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ยก็เราสามารถมองเห็นได้ที่แก้มยางนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับจะเป็น 185/60 R15 84H นะครับ เรามาเริ่มที่ตัวแรกก่อนนะครับ 185 นะครับ 185 ทุกวันนี้หลายๆคนหลายๆท่านยังเข้าใจกันผิดคิดว่าเป็นความกว้างของหน้ายาง ซึ่งในความเป็นจริงแล้วตัวเลข 185 ตัวนี้บ่งบอกถึงความกว้างของขนาดยางนะครับ ความกว้างของขนาดยางไซส์นี้จะกว้าง 185 มิลลิเมตรนะครับ ตัวเลขตัวนี้จะมีหน่วยเป็นมิลลิเมตร ความกว้างของยางดูตรงไหนนะครับ เราดูจากตรงนี้นะครับก็คือจากวัดจากแก้มจากซ้ายมาขวานะครับ อันนี้เขาเรียกความกว้างของยาง ตรงนี้เขาเรียกหน้ายาง ตัวที่ 2 หลังจากทับจะมีตัวเลขก็คือ 60 ตัวนี้คือความสูงของแก้มยาง มีหน่วยเป็นมิลเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ใช่ 60 มิลนะครับ เป็น 60% ของความกว้างของยาง ถ้าเราอยากจะรู้ว่าแก้มยางเราสูงเท่าไหร่ เราก็เอา 185 ตั้งคูณด้วย 60% นะครับตัวเลขตัวนี้ออกมาก็จะเป็นความสูงของแก้มยางที่เราใช้อยู่ ตัวถัดไปคือตัว R ตัว R เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่ย่อมาจากคำว่าเรเดียนนะครับบ่งบอกถึงโครงสร้างยางเส้นนั้นว่ามีโครงสร้างเป็นยางเรเดียน ซึ่งปัจจุบันก็จะเป็นเรเดียนซะส่วนใหญ่แล้วนะครับ แทบจะไม่มียางผ้าใบแล้วนะครับ ส่วนถัดไปนะครับ หลังจากตัว R จะเป็น 15 นะครับตัวนี้บ่งบอกถึงความกว้างของกระทะล้อที่เราจะใช้กับยางเส้นนี้นะครับ ก็คือกระทะล้อที่จะมาใช้ประกอบกับยางเส้นนี้ต้องมีความกว้างขนาด 15 นิ้วนะครับ ตัวนี้มีหน่วยเป็นนิ้ว ถัดไป เลข 84 นะครับ ตัวนี้จะเป็นดัชนีการรับน้ำหนักของยางเส้นเส้นนั้นนะครับ ซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์แทนอัตราการรับน้ำหนักที่แท้จริงของยางหนึ่งเส้นนะครับ อันนี้สามารถดูได้จากตารางนะครับ ถัดไปก็คือ H เนี่ยก็จะเป็นดัชนีอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นดัชนีในเรื่องของความเร็วนะครับ ความเร็วสูงสุดที่ยางเส้นนี้รับได้ คล้ายๆกันกับดัชนีการรับน้ำหนักนะครับ จะเป็นสัญลักษณ์ อันนี้เป็นเบื้องต้น ผมขอเสริมนิดนึง ปัจจุบันเนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะมีการเปลี่ยนยางที่มีขนาดหน้ากว้างเพิ่มขึ้น สิ่งหนึ่งที่สำคัญในการที่เราจะต้องดูนะครับ ก็คือตัวดัชนีการรับน้ำหนัก ดัชนีการรับน้ำหนักของยางเส้นใหม่ที่จะมาเปลี่ยนแทนนะครับ ต้องไม่ต่ำกว่ายางเส้นเก่าที่ติดรถนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราควรดูเอาไว้ ถัดไปนะครับก็จะมีเรื่องของสัปดาห์การผลิตนะครับ สัปดาห์การผลิตเนี่ยจะเป็นตัวเลข 4 ตัวที่อยู่บนแก้มยางนะครับ โดยปกติแล้วเราจะดูได้จากตรงไหนก็สังเกตง่ายๆนะครับ จะต่อหลังคำว่า DOT นะครับ สัปดาห์การผลิตดูยังไง ให้เราแยกดูเป็นคู่นะครับ คู่หน้าก็คือ 2 ตัวแรกนะครับ จะบอกถึงสัปดาห์ที่ทำการผลิต ส่วนตัวเลข 2 ตัวหลังหรือคู่หลังเนี่ยครับ ส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะใช้เป็นสากลก็คือจะใช้เป็นคศมากกว่านะครับ ก็อย่างเช่น 01 20 01 ก็คือสัปดาห์ผลิตที่สัปดาห์ที่1นะครับในปี 2020 ถัดไปนะครับจะเป็นมาตรฐานการผลิตโดยปกติแล้วทั่วๆไปเนี่ยที่มาตรฐานที่ทั่วโลกยอมรับนะครับจะมีอยู่ 2 ตัวโดยทั่วไปเลยนะครับ ก็ตัวหนึ่งก็คือ DOT นะครับ ตัวนี้จะเป็นมาตรฐานของทางสหรัฐอเมริกานะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว E นะครับ ตัว E ตัวนี้จะเป็นมาตรฐานของทางยุโรปนะครับ ตัวถัดไปที่เราจะเห็นในแก้มยางนะครับ จะมีในเรื่องของ temperature tread wear แล้วก็ traction นะครับ ในเรื่องของ temperature นะครับ อธิบายตัวนี้ก่อนนะครับว่า temperature เนี่ยก็คือในเรื่องของการระบายความร้อนของยางนะครับ ยางที่ถูกออกแบบให้ระบายความร้อนได้ดีนะครับ ก็จะได้สัญลักษณ์เป็น A นะครับ ส่วนตัว tread wear จะบ่งบอกถึงอัตราการสึกหรอของยาง ตัวนี้เหมือนกันนะครับ เขาจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัวเลขนะครับ เราไม่สามารถที่จะบอกเป็นค่าที่แท้จริงได้ว่าจะใช้ได้กี่กิโล เพียงแต่ว่าเราสามารถสังเกตได้แค่ตัวเลขของ tread wear ยิ่งสูงอัตราการสึกยิ่งช้านะครับ ตัวเลข tread wear ต่ำอัตราการสึกก็จะไวอย่างเช่น ยาง 2 เส้น เส้นหนึ่ง treadwear 300 กับอีกเส้นหนึ่ง treadwear 500 นะครับ ตัว treadwear 500 รับรองว่าสึกช้ากว่าตัว treadwear 300 แน่นอน ส่วนตัวสุดท้ายนะครับก็จะเรื่องของ traction นะครับ traction ตัวนี้จะบ่งบอกถึงประสิทธิภาพในการเบรกบนถนนเปียก สัญลักษณ์ที่ต่อท้าย traction ก็จะมีทั้ง AA A แล้วก็ B AA เนี่ยหมายถึงว่าระยะการเบรกหรือประสิทธิภาพในการเบรกบนถนนเปียกค่อนข้างจะดีเยี่ยมเลย ถัดลงมาก็คือเป็น A นะครับ ก็ลดหลั่นมาตามสัญลักษณ์นะครับ ก็อันนี้ จะเป็นอีก 3 ตัวที่อยู่บนแก้มยาง ถัดไปนะครับที่เราจะเห็นอาจจะเป็นเฉพาะยางใหม่นะครับ ก็คือจุดสีเหลืองกับจุดสีแดงนะครับ จุดแดงเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยโรงงานประกอบรถยนต์จะเป็นคนที่จะใช้มากกว่านะครับ เนื่องจากว่าโดยทั่วไปแล้วจุดแดงจะบ่งบอกถึงความโค้งของยางนะครับ เขาจะไปประกอบกับกระทะ ซึ่งที่โรงงานจะเป็นคนประกอบมานะครับ ส่วนที่เราดูกันทั่วไปที่เราเห็นทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นจุดเหลืองนะครับ หลายๆคนจะมีประเด็นตรงที่ว่าจุดเหลืองใส่ไม่ตรงกับจุบลม ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเขาออกแบบให้เหมือนกับ mark จุดนะครับ mark จุดว่าจุดนั้นเป็นจุดที่ยางมีน้ำหนักเบาที่สุด แล้ววิธีการประกอบกับกระทะล้อหรือล้อแม็กล้ออลอยต่างๆเนี่ยก็จะนิยมเอาไปไว้ให้ตรงกับจุดที่เป็นจุบลมเพื่อ balance น้ำหนัก แต่ในความเป็นจริงณปัจจุบันแล้วเนี่ยเทคโนโลยีค่อนข้างจะไปไกลนะครับ ความสำคัญของจุดเหลืองเนี่ยก็จะลดน้อยลงไป เทคโนโลยีต่างๆที่พัฒนาเนี่ยก็ทำให้พัฒนาเครื่องถ่วงล้อมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น แม่นยำขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาเราถ่วงล้อเนี่ยสำคัญที่สุดเลยคือเราต้องถ่วงล้อให้ balance ที่สุดนะครับ ให้ลงจุดที่เครื่องถ่วงบอกว่าเป็นศูนย์นั่นคือจุดที่ balance ที่สุด เพราะฉะนั้นเมื่อเราถ่วงได้จุดนี้ได้ค่าตามนี้แล้วเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะมีอาการสั่น ทั้งหมดเนี่ยที่ได้พูดถึงแล้วนะครับ เป็นเรื่องของสัญลักษณ์ที่อยู่บนแก้มยางที่เราควรจะมีความรู้ติดไว้นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับที่เราจะเลือกยางในครั้งถัดไป และกลับมาพบกันใหม่ในรายการมืออาชีพเรื่องรถ Presented by Auto One EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรโปรดติดตามกันต่อไป สวัสดีครับ